สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอครูนะคะในวันวันนี้วัน อังคารที่ สิบห้า นะคะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะด้วยเมื่อวานเราได้พูดถึงเรื่องของ การเสริมดวงให้เรามีความโชคดีใช่ไหมคะวันนี้ครูก็จะมี เรื่องของโชคดีมาต่อจากเมื่อวานแต่อันนี้จะเป็นเรื่องใกล้ตัวขึ้นมาหน่อยก็คือเรื่องของวอลเปเปอร์ในมือถือหรือในโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะคะซึ่งต้องยอมรับกันตรงๆว่ามือถือในปัจจุบันเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของมนุษย์ทุกคนได้เลยในตอนนี้เพราะว่า สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือนะคะสามารถตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารการขายของใช่ไหมคะการทำธุรกิจต่างๆนั่นเองหรือว่าการตอบคำถามต่างๆอยากรู้สิ่งใดก็สามารถใช้มือถือในการช่วยหาคำตอบหรือคำถามที่เราอยากรู้นั่นเองเนาะ ทีนี้มาดูว่า สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะ สามารถช่วยเสริมดวงในเรื่องความโชคดีหรือว่าโชคลาภของเราได้อย่างไร อย่างที่พูดไปนะคะว่ามือถือนะมือถือสามารถตอบทุกโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกว่าเรื่องของดวงชะตาหรือโชคลาภของเราสามารถรับพลังงานได้จากโทรศัพท์มือถือได้เช่นกันนะคะด้วยการใช้คำว่าวอใช้วอลเปเปอร์นะคะในการเลือกหรือเปลี่ยนวอลเปเปอร์ในโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะให้ถูกตามหลักฮวงจุ้ยเสริมดวงนั่นเองเนาะ สวัสดีค่ะพี่ละเวศยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของครูนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการเชิญแชร์ข้อมูลวันนี้ออกไปเรื่องราววันนี้ก็ด้วยวันสีชมพูเรื่องของหัวใจแต่วันนี้ครูมาพูดเรื่องของ เอ่อเรื่องของโชคดีนะคะโชคดีเพื่อให้หัวใจสีชมพูของเรามันเต้นรัวแล้วก็เต้นแรงนะคะด้วยวันนี้จะมาบอกถึงวอลเปเปอร์ใน สองด้านเรื่องของ วอลเปเปอร์ที่สามารถช่วยเสริมในเรื่องของดวงการงานแล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของดวงการเงินมาฝากทุกๆคนนะคะเดี๋ยวลองมาฟังดูนะว่า มีรูปภาพอะไรที่เราสามารถใช้ในการเสริมดวงการงานแล้วก็การเงินของเราได้วันนี้คุณจะมีตัวอย่างมาให้อย่างละสามตัวอย่างเลยนะคะอย่างแรกอันนี้เราจะพูดถึงข้อแรกนะคะวอลเปเปอร์ที่เสริมในเรื่องของการงานเนาะการงานอันนี้ก็จะมีรูปที่หนึ่งนะคะอันนี้พูดถึงรูปเสืออ่าพอเห็นรูปเสือทุกคนก็จะรู้ว่าเสือนี่แสดงถึงสัญลักษณ์ที่เป็นความแข็งแกร่งใช่ไหมคะแข็งแกร่งแล้วก็ ทรงอำนาจใช่ไหมทรงอำนาจ เนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์นำโชคนะคะนำโชคเสริมธุรกิจให้มีความรุ่งเรืองประสบความสำเร็จทั้งยังส่งผลดีนะคะต่อการเจรจาเพราะฉะนั้นวอลเปเปอร์ที่เป็นรูปเสือนี้จึงเหมาะกับคนที่เป็นผู้นำหรือเป็นเจ้าของกิจการเป็นอย่างมาก โทรศัพท์มือถือเราพกติดตัวครูเคยย้ำเสมอว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นเรื่องของคลื่นพลังงานเพราะฉะนั้นรูปภาพหรือวอลเปเปอร์เหล่านี้นะคะมันมีคลื่นพลังงานของมันด้วยยิ่งเราเป็นคนเชื่อเรื่องของภาพมงคลสัญลักษณ์มงคลสัญลักษณ์แห่งความโชคดีอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะยิ่งมีพลังส่งเรื่องของกำลังกำลังใจให้เราเป็นอย่างดีเลย ทีนี้มาดูรูปที่สองนะคะรูปที่สองอันนี้ก็จะเป็นรูปของปลาคาร์ฟนะปลาคาร์ฟอันนี้ก็จะอยู่ในน้ำก็จะรู้สึกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะอ่าเป็นเครื่องหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเองเพราะว่าปลาคาร์ฟเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟก็คือจะเป็นคนที่มีสตางค์นะมีฐานะ นะคะเพราะว่าบ่อปลาคาร์ฟก็จะใหญ่หน่อยกว้างหน่อยที่สำคัญปลาคาร์ฟก็จะเป็นปลาที่ คนส่วนใหญ่รู้เรื่องของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนั่นเองนะคะทีนี้ทั้งยังสามารถเสริมดวงด้านการงานนะคะความสำเร็จในชีวิตนะเห็นไหมคะนี่ปลาคาร์ฟนะโดยเฉพาะใช้ว่าโดยเฉพาะภาพปลาคาร์ฟที่ว่ายทวนกระแสน้ำนะคะว่ายทวนกระแสน้ำเนาะ มันจะให้ความรู้สึกของการเปรียบเทียบถึงการไม่ยอมแพ้แต่ต่ออุปสรรคใดๆนะคะช่วยนำโชคให้บรรลุถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้น อ่าปลาคาร์ฟนี้จะช่วยส่งพลังให้คุณนะคะมีความพยายามมากขึ้นนั่นเองนะ ปลาคาร์ฟ ถ้าถามคุณนะคุณชอบปลาคาร์ฟนะเพราะเวลาดูมันจะมีทั้งปลาคาร์ฟสีสันสีสันสดใสแล้วก็มันจะมีปลาคาร์ฟสีทองใช่ไหมคะปลาคาร์ฟสีทองยิ่งให้ความรู้สึกแบบ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากๆใช่ไหมคะยิ่งมีหลายๆตัวในสระในบ่อของเราเนี่ยเวลาไปยืนดูหรือเราไปดูในสถานที่ไหนที่เขามี ปลาคาร์ฟอยู่ในนั้นนะคะแล้วเราไปยืนมองเราจะรู้สึกได้รับพลังได้รับพลังแห่งความ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเราเห็นน่ะปลาที่มันเป็นสีทองทองว่ายไปว่ายมาเราเหมือนเห็นทองคำค่ะลอยไปลอยมามันให้ความรู้สึกในใจเลยพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์มัน เตะตาเรามากๆเลยนะคะอืม ทีนี้มาดูรูปอันที่สามอันเนี้ยอันเนี้ยดีเลยนะเรื่องของหน้าที่การงาน อ่าเสริมดวงการงานก็คือรูปของเรือสำเภาจีนอันเนี้ยเราจะสังเกตได้ว่าอันเนี้ยหลายคนรู้รู้รู้จักเนาะเรือสำเภาจีนก็คือเป็นสัญลักษณ์นำโชคที่เหมาะกับกิจการงานเกี่ยวข้องกับการค้าขาย อันนี้ค้าขายแล้วนะส่วนใหญ่สำเภาจีนเนี่ยเราจะนึกถึงของคนจีนเมืองจีนใช่ไหมคะเราก็รู้ว่าสมัยก่อนเรือสำเภาจีนเนี่ยก็คือการขนสินค้าจากจีนแผ่นดินใหญ่มาขายตามที่ต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็ขนสินค้าตามสถานที่ที่เรือสำเภาจีนแวะขนกลับไปขายยังเมืองจีนก็คือถ้าพูดถึงการทำมาค้าขายธุรกิจเนี่ยมันเรือสำเภาจีนจะให้ความรู้สึกแบบนี้แล้วมันจะ สังเกตนะคะเรือสำเภาจีนจะมีความยิ่งใหญ่อลังการของตัวเรือด้วยมันให้เห็นถึงเนี่ยแหละค่ะความมั่งคั่งความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นเรือสำเภาเป็นของมงคลนะคะเป็นของมงคล ที่สื่อถึงที่สื่อถึงการค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองนั่นเอง พ่อค้าและก็นักธุรกิจใหญ่ๆนะคะมักจะมีรูปภาพเรือสำเภาจีนติดประดับไว้ในผนังห้องทำงานหรือเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะบางครั้งไม่เป็นรูปนะคะเป็นตัวเรือสำเภาจีนที่แบบจำลองมาไว้ในที่ทำงานเหมือนกันฉะนั้น การมีภาพเรือสำเภาจีนบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือเราเป็นวอลเปเปอร์ของเรานี่แหละย่อมถือเป็นเคล็ดลับที่ทำให้กิจการของเราเจริญรุ่งเรืองได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าวันนี้ไปแล้วเนาะ เรื่องเกี่ยวกับรูปภาพวอลเปเปอร์ที่จะเสริมดวงอ่าเรียกโชคลาภของเราในเรื่องของการงานนะคะอันแรกก็คือรูปเสือเนาะหมายถึงพลังอำนาจ หมายถึงอำนาจเหมาะกับการเจรจาเจ้าของธุรกิจอันที่สอง รูปของปลาคาร์ฟอันนี้ปลาคาร์ฟจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ อันที่สามก็คือ ภาพของเรือสำเภาจีนนะคะสำเภาจีนก็การค้าขายเจริญรุ่งเรืองนั่นเองเห็นถึงความมั่งคั่งร่ำรวยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะวันนี้ครูก็มาพูดเรื่องของ wallpaper หรือโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการเรียกโชคลาภอันนี้ไปถึง อันที่หนึ่งแล้วนะคะ wallpaper ที่ใช้ในเรื่องของการงานเนาะต่อไปก็ไปถึงอันที่สองอันนี้หลายคนคงรอลุ้นอยู่ก็คือ wallpaper ที่ช่วยในเรื่องของการเงินมีรูปภาพอะไรบ้างที่เราจะสามารถไปโหลดหรือว่าไปถ่ายแล้วใช้ใช้ใช้ทำเป็น wallpaper หรือทำเป็นภาพพักหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะคะอย่างแรกมาดูเลยเนาะอันนี้ก็มีสามอันเหมือนกันนะคะ อย่างแรกก็คือรูปของสกุลเงิน สกุลเงินอาจจะเป็นเงินดอลลาร์ เงินเงินบาทเราก็ได้หรือเงินอะไรที่เราเงินเยนหรือว่าเงินหยวนได้หมดนะคะเงินรูปภาพที่เป็นสกุลเงินต่างๆเนาะอันนี้เป็นสัญลักษณ์นำโชคให้เงินทอง ไหลมาเทมานะคะอย่างเดียวเลยใช่ไหมว่าไหลมาเทมาอย่างเดียวเลยนะคะเรื่องของสกุลเงินนี่เอง แล้วก็ ยังช่วยเสริมดวงให้มีความ มั่งคั่งร่ำรวยถือเป็นการใช้เงินเพื่อดึงดูดเงินนั่นเองนะคะนับเป็นฮวงจุ้ยมือถือที่ดีทำให้การเงินมั่นคงไม่เคยขาดมือ อืมสกุลเงินก็คือใช้เงินดูดเงินเหมือนที่ครูพูดไปเมื่อวานก็คืออย่าง อย่างของของไทยเนาะในในธนบัตรเราใช่ไหมคะก็จะมีพญาครุฑใช่ไหม แล้วก็ถือเคล็ดเรื่องของเอาเงินใส่เงินสดใส่ในกระเป๋าสตางค์ก็คือพญาครุฑให้ไปดูดครุฑให้ไปดูดครุฑที่อยู่ธนบัตรแบงก์อื่นๆเข้ามาในกระเป๋าเราอันนี้เหมือนกันค่ะสกุลเงินต่างๆเนี่ยที่เป็นอยู่ในภาพวอลเปเปอร์โทรศัพท์เราเนาะก็ให้ใช้สกุลเงินต่างๆเนี่ยค่ะดูดเงินใช้เงินเนี่ยดูดเงินอื่นๆให้มาให้มาเข้าตัวเรานั่นเองนะคะ เป็นใช่ว่าโชคลาภเรื่องเงินทองแบบง่ายๆที่เราสามารถทำได้เองนะคะแล้วมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราและเราสามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้เพราะมันอยู่บนโทรศัพท์มือถือเรานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ พี่เล็ก พี่ละเวศพี่ตุ๊กตา ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกันเนาะ ไปอันที่สองนะคะวอลเปเปอร์ที่ช่วยเรียกโชคลาภเรื่องของเงินทอง อันที่สองก็คือรูปของอูฐอ่าอูฐอันนี้เรานึกถึงโหนกที่อยู่หลังอูฐนะคะอูฐอูฐมาอย่างนี้แล้วมันก็จะมีโหนกสูงๆใช่ไหมคะโหนกของอูฐนะคะเป็นที่ใช้เก็บไขมันเป็นพลังงานในการใช้ ดำเนินชีวิตของมันท่ามกลางทะเลทรายดังนั้น การใช้รูปอูฐนี่จึงหมายถึงการมีเงินทองหรือมีคนคอยช่วยเหลือเรื่องเงินเสมอนะคะเรื่องเงินเสมอในยามคับขันในทางการค้าก็อาจจะหมายถึงการมีกระแสเงินทุนหมุนเวียนอย่างคล่องตัวธุรกิจไม่เคยฝืดเคืองนั่นเองเพราะว่าเรามี แหล่ง แหล่งอาหารสำรองหรือว่ามีแหล่งเงินสำรองในการทำ ธุรกิจหรือว่าในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะก็คือรูปอูฐนั่นเองนะคะรูปอูฐโดยเฉพาะอูฐที่มีโหนกใหญ่หน่อยเราก็เอารูปอูฐที่มีโหนกใหญ่ๆหน่อยนะคะนั่นก็จะว่าเป็นแหล่งพลังงานเป็นแหล่งขุมทรัพย์ของเราเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนต่างๆนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะช่วยในการดูดซับด้วยเหมือนกัน ต่อไปรูปอันที่สามก็คือรูปนกยูงอ่ารูปนกยูงบางคนอาจจะว่าเวลานกยูงลำแพนดูสวยงามอย่างเดียวแต่ในเรื่องของการเรียกโชคลาภเงินทองคือนกยูงเป็นสัญลักษณ์ที่มีพลังอำนาจด้านการเงินนะคะหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนาะทำให้ประสบความโชคดีแล้วก็มีโชคลาภเข้ามาอย่างสม่ำเสมอถือเป็นฮวงจุ้ยที่นำโชคลาภวาสนาเข้ามาให้แบบเต็มๆนะนกยูงเพราะว่า นกยูง นึกถึงนกยูงนะคะนกยูงที่ลำแพนแล้วก็หางสวยๆก็คือจะเป็นนกยูงตัวผู้เนาะนกยูงตัวผู้แล้วยิ่งเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวที่แบบอุดมสมบูรณ์เวลาเขาลำแพนหางเขาจะสวยมากแล้วจะมีลายเฉพาะตัวแล้วเวลาเขาแผ่ลำแพนทีนึงอ่ะ เวลาเราได้เห็นนะเราจะรู้สึกนกยูงตัวนี้รู้สึกมีอำนาจอ่ะอีกอีกรูปหนึ่ง เหมือนหงส์ หงส์เหนือมังกรเวลาเรานึกถึงเนาะ นกยูงอีกมุมความหมายหนึ่งเราก็นึกถึงหงส์เนาะ หงส์มันให้ความสง่างามให้ความ มีอำนาจมีอำนาจแบบ soft ๆอะ soft ๆไม่ใช่อำนาจแบบดุดันนะคะถ้าเป็นพญาเสือเราจะนึกถึงอำนาจแบบดุดันใช่ไหมแต่ว่านกยูงเนี่ยเราจะรู้สึกพลังอำนาจที่แบบนิ่มๆมาแบบ สายเรียกสายสายผู้หญิงอะสายผู้หญิงชมพูอืมแต่ว่ามันบ่งบอกถึงเนี่ยแหละค่ะ power อำนาจนั่นเองแล้วก็เรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ อันนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูสำหรับ wallpaper โทรศัพท์มือถือของใครที่ ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นรูปอะไรลองเอาหกรูปที่ครูบอกนะคะในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินลองไปเปลี่ยนดูลองเอาไปปรับใช้ในโทรศัพท์มือถือให้เป็นการเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกโชคเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของปีใหม่หลายคนคงอยากได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยแหละค่ะวอลเปเปอร์เหล่านี้นะคะสามารถช่วยคุณได้แล้วถ้าคนที่มีความเชื่อด้วยต้องบอกเลยนะคะว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเพราะว่าครูบอกแล้วว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคนที่เชื่อ เวลาเขาไปเปลี่ยนหรือไปทำเขาก็จะได้อย่างที่เขาเชื่อแต่ถ้าคนที่ไม่เชื่อบางครั้งเปลี่ยนแล้ว อาจจะคิดว่าไม่เห็นผลแต่จริงๆในการเปลี่ยนสิ่งที่ได้แน่นอนก็คือเรื่องของกำลังใจอย่างน้อยการที่เราเปลี่ยนมันทำให้เห็นว่าเราอยากมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราถึงเลือกภาพมงคลเลือกสัญลักษณ์ที่แทนเรื่องความโชคดีเข้ามาใน มือถือของเราเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวแล้วบอกเลยว่ารูปภาพเหล่านี้นะคะมันมีคลื่นพลังงาน อันนี้คลื่นพลังงานอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะคะไม่ใช่ความเชื่อมันเป็นคลื่นพลังงานด้วยโทรศัพท์มือถือเราเองก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยใช่ไหมคะมันก็มีคลื่นในการส่งกระแสออกมาอยู่ด้วยแล้วยิ่งไปบวกกับภาพ ภาพซึ่งมันสามารถสื่อ สื่อพลังงานเหล่านี้ให้กับจิตใจของเราโดยตรงมันก็เท่ากับว่าพลังงานส่งต่อถึงเราเราก็จะได้รับพลังงานเหล่านี้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กตา ยินดีมากแล้วค่ะถ้าทุกคนอยากโชคดีนะคะหรือคนที่โชคดีอยู่แล้วเนาะเอาไปเสริมดวงให้มันดีมากขึ้นหรือคนที่ดวงยังไม่ดีลุ่มดุ่มดอนดอนแล้วอยากมีโชคลาภก็ลองเอาไปปรับเอาไปเปลี่ยนใช้กับโทรศัพท์มือถือของเราดูนะคะ พี่ตุ๊กตาใช้เป็นรูป อ๋ออันนี้ก็ใช้ได้ค่ะเพราะมันเข้าอยู่ในรูปของสกุลเงินเพราะว่าการที่เราหอบเงินใช่ไหมคะมันก็มีรูปเงินอยู่ในนั้นไงเงินมันก็ไปดูดเงินอันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะเข้าเข้าอันแรกของครูเลยเนาะที่บอกว่าใช้ใช้รูปของสกุลเงินต่างๆใช้เป็นธนบัตรก็ได้ค่ะเห็นไหมเวลาเขาแชร์ใน Facebook ใช่ไหมคะเขาก็จะแชร์แบบเงินเป็นก้อนเงินเป็นตั้งแล้วก็แชร์ให้กันนั่นแหละค่ะมันเป็นเรื่องของโชคก็คือใช้เงินดูดเงินแม้จะเป็นรูปภาพนะคะแต่ว่า รูปภาพมันไม่ได้ออกไปนะคะแต่มันเป็นคลื่นพลังงานของเงินต่างหากที่ส่งออกไปเพื่อดูดเพื่อดึงดูดพลังงานของเงินเหมือนเหมือนกันเข้ามานั่นเองค่ะ อืม ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกัน นี่แหละค่ะวันนี้ครูก็เอาเรื่องของ โทรศัพท์มือถือเรื่องของ วอลเปเปอร์ นะคะเรียกโชคลาภเอามาฝากทุกคนให้ทุกคนเอาไป ลองเปลี่ยนโทรศัพท์ของเราดูหลายๆคนก็ มีรูปที่มีรูปตัวเองบ้างนะคะมีรูปตัวเองบ้างหรือว่ารูปวิวทิวทัศน์สวยงามอย่างนี้ก็มีแต่ถ้าใครคิดว่าเออลองเปลี่ยนตามที่ครูว่าเพื่อจะเรียกโชคลาภเรื่องของเงินทองอะไรต่างๆก็ เนี่ยแหละค่ะหกรูปที่ครูบอกเนาะเดี๋ยวครูทวนให้อีกรอบนึงนะคะสำหรับวอลเปเปอร์ เรื่องของการงานนะคะการงานก็จะมีหนึ่งรูปเสืออันนี้หมายถึงพลังอำนาจนะพลังอำนาจรูปที่สองก็จะเป็นรูปของปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนี่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะอุดมสมบูรณ์อืมการงานการเงินการงานการเงินปลาคาร์ฟอันที่สามก็คือเรือสำเภาจีนอันนี้ก็จะทำให้เห็นเรื่องของสัญลักษณ์ของการค้าขายร่ำรวยมั่งคั่งนั่นเองนะคะอันนี้คือสามอันในด้านของการงานแล้วก็สามอันต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็จะมีอันแรกคือรูปของสกุลเงินต่างๆที่เราชอบได้หมดเลยนะคะสกุลไหนก็ได้หมดเลยเนาะ อันที่สองก็คือ รูปอูฐนะคะรูปอูฐก็คือเอาอูฐที่มีโหนกสูงๆหน่อยนะมันหมายถึง แหล่งพลังงานแหล่งเงินทุนหมุนเวียน ที่ มีเงินไม่ขาดมือพูดง่ายๆเรื่องของอูฐนะคะรูปของอูฐก็คือเรื่องของการมีเงินมีสำรองมีเงินไม่ใช้ไม่ขาดมือนั่นเองเนาะ มีเงินทุนหมุนเวียนทั้งในยามปกติแล้วก็ในยามคับขัน อันที่สามก็คือรูปของนกยูงอันนี้นกยูงก็จะหมายถึงพลังอำนาจด้านการเงินนั่นเองนะคะทำให้เรามีโชคลาภเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ลองไปปรับใช้ถ้าใครสนใจ สำหรับวันนี้ มีใคร จะถามอะไรไหมคะเรื่องของโชคลาภการเงินครั้งหน้า อืมมันมีคาถาเนาะคาถา สนใจไหมคะเรื่องของคาถาแต่ว่าคาถาจะยาวหน่อย แต่ว่ามันเป็นบทไม่ได้ยาวมากนะคะแต่ว่าตอนเวลาท่องคาถาเกี่ยวกับเนี่ยแหละค่ะบทคาถาเปิดดวงชะตาเปิดทางให้ชีวิตเรื่องของการเงินโชคลาภเรื่องของความโชคดีเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งบทสวดแล้วก็จะมีคำแปลไปด้วยท่องบทเนี้ยสามจบ ก็จะช่วยใช้คำว่า เปิดดวงชะตาให้เรานะคะเจอเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆใครที่กำลังรู้สึกแย่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจพรุ่งนี้ครูก็จะเอาบทสวดนี้มาแชร์แล้วก็แบ่งปันแต่ถ้าไม่มีใครสนใจพรุ่งนี้ครูก็จะเอาเรื่องอื่นมาแชร์และแบ่งปันแต่ว่าพรุ่งนี้มันเป็นวันพุธสีเขียวเหนียวซับใช่ไหมเหนียวซับเราต้องเอาเรื่องเงินเงินทองทองมาพูดอืมเอาเรื่องเงินเงินทองทองมาพูดเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของคลื่นพลังงานอันนี้ครูอยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องของคลื่นพลังงานมากเพราะว่า เพราะว่า บนโลกใบนี้ มันมีคลื่นพลังงานเยอะไปหมดเลยทีนี้เวลาเราพูดถึงพลังต่างๆพลังต่างๆนะคะสังเกตว่าเขาจะพูดถึงพลังจักรวาลกฎแรงดึงดูดต่างๆเนี่ยมันหมายรวมถึงพลังงานแต่อย่างนี้ เราจะเอาพลังงานเหล่านี้ มาใช้กับตัวเราได้อย่างไรหรือเราจะปล่อยคลื่นพลังงานออกไปดึงดูดพลังงานดีๆให้เข้ามาในตัวเราได้อย่างไรให้เรารู้สึกถึงว่าเราได้รับพลังงานหรือเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้าสนใจนะคะทุกคนถ้าสนใจกดหัวใจรัวๆเดี๋ยวคราวหน้าครูเอาเรื่องนี้มาแชร์แบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นว่าพลังงานที่อยู่รอบตัวเราเราสามารถ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรให้เป็นประโยชน์กับตัวเราแล้วก็เรื่องของเอ่อคลื่นชีวิตต่างๆทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกไม่แย่กับชีวิตหรือชีวิตตอนนี้เราอาจจะแย่อยู่ทำยังไงให้มันรู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นแบบให้เราเห็นกับตาเลยว่ามันดีขึ้นจริงๆ กับตัวเอง สนใจ <laughs> อ๋อยินดีค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าครูมาคุยเรื่องของ พลังงานดีกว่าเนาะคลื่นพลังงานก็คลื่นพลังงานก็สามารถดูดเรื่องราวดีๆได้ดูดเรื่องเงินทองได้นะคะ เราจะได้ยินคนอื่นพูดแล้วเราบอกว่าเหมือนเขาโม้อะแต่จริงๆอ่ะอันนี้คลื่นพลังงานบอกเลยว่าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะคะเขาไม่ได้โม้เลยมันเป็นเรื่องจริงแต่คนส่วนใหญ่พอฟังแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องเกินจริง โม้เกินไป อ่ามันพิสูจน์ยากแต่จริงๆบอกเลยมันพิสูจน์ได้แล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์แล้วเขาก็พิสูจน์แล้วด้วยบอกเลยว่าเขาพิสูจน์แล้วแต่หลายคน อาจจะใช้คำว่าบางทีได้ยินแต่เป็นทฤษฎีเนาะไม่ได้ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรเขาก็เลยไม่ค่อยจะเชื่อกันเดี๋ยวคราวหน้าครูเอามาแชร์แล้วก็แบ่งปันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สุดท้ายแล้วแหละ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้นะคะแล้วก็ ครูขอ อวยพรด้วยคำเดิมๆที่ครูพูดอยู่ประจำนะคะก็คือขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลนองขอให้ทุกคนมีทองไหลมาขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบแต่เรื่องราวดีๆแล้วก็เจอแต่โชคดีโชคดีทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ